เปิดตาเพื่อจะหยุดถูกแหกตา พี่น้องที่รักครับ เราจำเป็นต้องตัดสินใจเปิดตาดูพระคำ เพื่อจะ ไม่ถูกมารแหกตา เพราะเมื่อมารแหกตาเราไม่ได้มองเห็นชัด แต่เรามองเห็นผิดพลาด วันนี้เราจะมาดูกันในกาลาเทียบทที่สามข้อสิบ ถึงท่าทีที่เรามีต่อธรรมบัญญัติว่าต้องเป็นยังไง สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าอยู่เข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของการครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมโอเคให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันครับ พี่น้องที่รักครับในสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานนี้พื้นฐานที่เราเรียนเนี่ยก็คือ พี่น้องจะเห็นถึงความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างพันธสัญญาอับราฮัมกับพันธสัญญาใหม่เช่นอับราฮัมเนี่ยได้รับพระพรของพันธสัญญาใหม่เห็นยังที่บอกว่าอับราฮัมเนี่ย ได้ยินข่าวประเสริฐล่วงหน้าก็คืออับราฮัมเองเป็นคนที่ได้รับพระพรจาก พันธสัญญาใหม่ส่วนผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่หลังเราเนี่ยได้รับพระพรของพันธสัญญาอับราฮัม ในข้อเก้าพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าพันธสัญญาใหม่กับพันธสัญญาอับราฮัมเนี่ย ไม่ใช่อันเดียวกันแหละแต่ว่ามีเกี่ยวมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นคนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่อย่างเราเนี่ย ได้รับพระพร ที่อยู่ในพันธสัญญาอับราฮัมส่วนอับราฮัมเอง ก็ได้รับพระพรจากพันธสัญญาใหม่และจริงๆถ้าจะให้พูดชัดเจนคือ แม้กระทั่งสิ่งที่พระเจ้าสัญญาข่าวประเสริฐล่วงหน้าว่าอับราฮัมเนี่ยจะเป็นคนชอบธรรม โดยความเชื่อคนต่างชาติจะเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อซึ่งอับราฮัมเป็นคนต่างชาติคนแรกนั้นเพราะว่าขณะที่อับราฮัมเชื่อพระเจ้าเขาไม่ได้เข้าสุนัตพี่น้องที่รักแท้ที่จริงสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นโดยการที่พระเยซูมาสิ้นพระชนโอเคถูกฝังแล้วเป็นขึ้นพูดง่ายๆคืออับราฮัมเองก็เป็นคนชอบธรรมเนื่องจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จมาในภายหลังเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่ข้อสิบดูนะครับพระคัมภีร์บอกว่า วันนี้เรามาดูกันเกี่ยวเรื่องธรรมบัญญัติโอเคผมไม่ได้หลงประเด็นนะพี่น้องจะไปต้องรู้ว่าเรากำลังคุยกันแล้วแต่จริงในพระคัมภีร์ตอนนี้ เปาโลกำลังเปรียบเทียบความแตกต่างโอเคระหว่าง พันธสัญญาอับราฮัมกับธรรมบัญญัติอ่าดูนะข้อสิบบอกว่าเพราะทุกคน ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ ก็อยู่ใต้คำสาปแช่งพี่น้องเห็นป่ะชัดเจนนะครับนี่คือการแปลตามต้นฉบับภาษากรีกคือทุกคนที่ประพฤติไม่ใช่ทุกคนที่พึ่งอาศัยเพราะบางคนบอกผมไม่ได้พึ่งอาศัยไม่ครับพระคัมภีร์บอกเลยเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบถ้าพี่น้องดูข้อก่อนหน้าเนี่ยจะบอกว่าเอ่อคนที่อ่าคนคนที่เชื่อ ส่วนอันเนี้ยสิ่งที่ตรงข้ามกับคนที่เชื่อคือคนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติโอเคทุกคนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติฟังนะครับคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งไม่จำเป็นต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำตามธรรมบัญญัติเพื่อเป็นคนชอบธรรมแต่ผมทำเพราะคิดว่าพระเจ้าต้องการคุณทำคุณอยู่ในคุณนี้เลยโอเคทุกคนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ ก็อยู่ใต้คำสาปแช่งโอ้โหชัดเจนมากพี่น้องเข้าใจคำว่าอยู่ใต้คำสาปแช่งไหมครับ <laughs> อยู่ใต้คำสาปแช่งก็คือคำสาปแช่งลงมาตลอดโอเคแล้วบอกว่าเพราะมีคำเขียนอันเนี้ยเป็นคำอ้างที่อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบหกพี่น้องที่รักนี่เป็นการอ้างโอเคธรรมบัญญัติอย่างถูกต้องครับ เปาโลไม่ได้อ้างธรรมบัญญัติเพื่อจะมาบอกว่าเป็นแหล่งแห่งสิทธิอำนาจว่าจงจงอย่าอย่าไม่ครับเปาโลอ้างธรรมบัญญัติมาเพื่อจะสนับสนุนหลักการที่อยู่ในพระคัมภีร์ โอเคเช่นหลักการตอนนี้คือสิ่งที่เปาโลกำลังสอนคือทุกคนที่ทำตามธรรมบัญญัติจะถูกสาปแช่งแล้วบอกว่าเพราะมีคำเขียนไว้ว่าทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อ โอเคที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งอันเนี้ยอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบหกซึ่งถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่าในนอนในตรงนั้นไม่มีคำไม่เขียนไม่มีคำเขียนว่าทุกข้อแต่มันหมายถึงอย่างนั้นและในตอนนี้เปาโลได้ตีความหมายให้ฟังอย่างชัดเจนเลยคือทุกคนครับที่ทำตามธรรมบัญญัติถ้าทำไม่ได้ทุกข้อก็คือคุณถูกสาปแช่งฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วคุณทำตามธรรมบัญญัติ คุณก็คืออยู่ใต้คำสาปแช่งและคุณถูกสาปแช่งครับ พี่น้องเคยสังเกตไหมว่าเมื่อเราดูจากข้อแปดเนี่ยเราจะเห็นความเชื่อมโยงระหว่างพระพรโอเคพระพร ก็คือการเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นในตอนนี้คำสาปแช่งก็คือเป็นคนธรรม พี่น้องเห็นยัง ก็คือเราจะไปต้องรู้ว่าตามหลักการ พี่น้องจะเห็นถึงความเชื่อมโยงเช่นเมื่อเปาโลพูดถึงในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดข้อเก้าเปาโลพูดชัดเจนเลยว่าธรรมบัญญัติใช้ดีโอเคถ้าถ้าใช้อย่างถูกต้องโดยรู้ว่าไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมพี่น้องที่รักครับเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเป็นคนชอบธรรมครับ เราไม่ได้เป็นคนธรรมฉะนั้นเราจึงไม่ทำตามธรรมบัญญัติฟังนะครับ คำว่าไม่ทำตามธรรมบัญญัติความหมายก็คือธรรมบัญญัติไม่มีสิทธิอำนาจเหนือเรา พี่น้องเข้าใจไหมครับธรรมบัญญัติไม่มีสิทธิอำนาจว่าอะไรจะทำให้เรา เอ่อทำหรือไม่ทำเราอยู่ภายใต้ พันธสัญญาใหม่ธรรมบัญญัติใหม่ที่เขียนในวิญญาณพันธสัญญาใหม่อยู่ภายใต้พระวิญญาณ อยู่ใต้ใต้พระเยซูคริสต์โอเคสิ่งนี้ต่างหากที่นำพาเราในการดำเนินชีวิต โอเคอยู่ภายใต้พระคุณพระคุณลงมาอยู่ภายใต้พระวิญญาณพระวิญญาณนำพาพี่น้องเข้าใจความจริงข้อนี้นะฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ข้อแรกครับโอเคอย่าโดนแหกตาเปิดตาออกแล้วคุณจะรู้ว่าถ้าคุณทำตามธรรมบัญญัติคุณก็คือถูกสาปแช่ง เพราะว่าถ้าคุณทำผิดแม้แต่เพียงข้อหนึ่งคือคุณอยากจะทำตามธรรมบัญญัติทำได้ครับแต่คุณต้องทำให้ได้ทุกข้อ ถ้าคุณไปทำตามธรรมบัญญัติแล้วทำไม่ได้คุณจะถูกสาปแช่ง ครับนั่นคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ พระเจ้าไม่เคยมีน้ำพระทัยให้คนชอบธรรมทำตามธรรมบัญญัติฉะนั้นสิ่งนี้มาจากใครมารครับ มารแหกตาและมารหลอกเพื่อจะหลอกคุณโอเคบอกคุณไปที่ธรรมบัญญัติอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าคุณดูไปเรื่อยๆคุณจะรู้ว่าคนที่ถูกตรึงที่กางเขนถูกถูกสาปแช่ง โอเคธรรมบัญญัติถูกตรึงที่กางเขนโคโลสีบทที่สองข้อสิบห้าฉะนั้นถ้าคุณโดนหลอกให้กลับไปที่ธรรมบัญญัติคือคุณถูกหลอกให้กลับไปถึงกางเขนก็คือรับคำสาปแช่งครับนั่นเป็นอุบายของมารดูต่อไป ข้อสิบเอ็ดโอ้โหเน้นเลยครับเป็นที่แน่ชัดพี่น้องเห็นยังเป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลย เพราะคนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อพี่น้องเห็นไหมครับตรงนี้เปาโลสรุปชัดเลยเป็นที่แน่ชัดครับไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าพี่น้องเห็นยังด้วยธรรมบัญญัติ ครับในบทที่สองข้อสิบหก ในกิจการบทที่สิบสามข้อสามสิบเก้าโรมบทที่สามข้อยี่สิบทั้งหมดพูดเรื่องเดียวกัน มีพยานสองสามปากโอเคคือไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าในการทำตามธรรมบัญญัติเพราะอะไร เพราะคนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อพี่น้องเห็นยัง เนี่ยเป็นประโยคที่ในที่สุดมาจากฮาบากุกบทที่สองข้อสี่ซึ่งถูกอ้างเยอะมากทั้งตอนนี้โรมบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดฮิบรูบทที่สิบข้อสามสิบแปด โอเคทั้งพันธสัญญาเดิมทั้งเปาโลรวมทั้งผู้เขียนฮิบรู พูดว่าเพราะคนชอบธรรม จะดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อพี่น้องเห็นความแตกต่างกับข้อแปดป่ะข้อแปดบอกว่าโอเค คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อเริ่มต้นเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อพี่น้องเห็นยังแต่ในข้อที่สิบเอ็ดไม่ได้บอกถึงการเริ่มต้นจะบอกว่าคนชอบธรรมจะ ดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อพี่น้องเห็นยังก็คือเมื่อเป็นคนชอบธรรมแล้วดำเนินชีวิตต่อไปโดยความเชื่อ ฉะนั้นพี่น้องเห็นชัดเจนไหมครับก็คือพูดง่ายๆคือการเป็นคนชอบธรรมเนี่ย โอเคก็เกิดขึ้นเพราะความเชื่อและการดำเนินต่อไปก็เกิดขึ้นเพราะความเชื่อครับ ชัดเจนไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูพี่น้องจะชัดเจนแล้วบอกว่า พี่น้องเห็นไหมข้อสองเนี่ยพูดชัดเจนเลยว่าไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลยแปลว่าอะไรครับถ้าพี่น้องดูดีๆ มันไม่ได้หมายถึงแค่การเป็นคนชอบธรรม เพราะว่าบริบทบอกคนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่มีใครที่เป็นคนชอบธรรม โดยขณะที่หมายถึงเชื่อพระเยซูแล้วและทำตามธรรมบัญญัติไม่มีครับ ไม่มีใครสามารถเป็นคนชอบธรรมโดยการทำตามธรรมบัญญัติ เป็นที่แน่ชัดความหมายคือเลิกถูกแหกตาเริ่มถูกหลอกโอเคคำสอนที่บอกว่าเราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อหลังจากนั้นพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติถูกแหกตาครับ ไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าด้วยการทำตามธรรมบัญญัติไม่ว่าก่อนหรือหลัง หมายถึงก่อนเชื่อหรือเชื่อพี่น้องเห็นยังแล้วก็บอกด้วยว่าเหตุผลก็คือคนชอบธรรมเนี่ยเป็นแล้วดำเนินไปโดยความเชื่อ ไม่ใช่ดำเนินไปโดยธรรมบัญญัติเดี๋ยวเราดูต่อไปเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนฉะนั้นพี่น้องเห็นยังข้อสองที่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเกี่ยวเรื่องธรรมบัญญัติคือ ไม่มีใครเป็นไม่มีใครครับไม่มีสักคนสามารถเป็นคนชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติ เพราะว่าหลักเกณฑ์ของพระคัมภีร์คือ คนชอบธรรมเป็นแล้วเนี่ยโอเคดำเนินไปโดยความเชื่อแล้วข้อสิบสองบอกชัดเลยครับแต่ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อเห็นยัง ครับพี่น้องที่รักฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือเมื่อคุณเชื่อพระเจ้าแล้วถ้าคุณกลับไปทำตามธรรมบัญญัติคุณไม่ได้เป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าคุณจะเป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าเมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ฉะนั้นชัดเจนถ้าคุณโดนหลอกให้กลับไปที่ธรรมบัญญัติคือคุณถูกหลอกให้กลับไปรับคำสาปแช่งครับ คุณเข้าใจยังเลิกถูกแหกตาไอ้คำสอนลวงโลกที่เชื่อกันมารวมทั้งมาร์ตินลูเทอร์รวมทั้งเควินที่ถูกหลอกว่าใช่เราไม่ได้เป็นคนชอบธรรมในความเชื่อ แต่หลังจากนั้นพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตโดยธรรมบัญญัติผิดครับ ไม่จริงไม่มีใครสักคนที่เป็นคนชอบธรรมโดยการดำเนินชีวิต ด้วยธรรมบัญญัติพระเจ้าไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นแท้ที่จริงสิ่งนี้มาจากมารขัดพระคัมภีร์หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดขัดหลายตอนและจริงๆเป็นการโดนมารหลอกให้กลับไปเพื่อจะไปรับคำสาปแช่งเลิกถูกแหกตาแต่เปิดตาและดูตามที่พระคัมภีร์สอนพี่น้องที่รักเช่นเดียวกันในข้อสิบสองเนี่ย เปาโลอ้างมาเองจากเลวีนิติซึ่งก็คือ อ้างมาจากธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังนี่เป็นการใช้ธรรมบัญญัติอย่างถูกต้องครับการใช้ธรรมบัญญัติอย่างถูกต้องคือไม่ได้อ้างธรรมบัญญัติมาแล้วบอกว่าเป็นแหล่งของสิทธิอำนาจธรรมบัญญัติพูดอย่างนี้คุณจงทำอย่างนี้ธรรมบัญญัติพูดแบบนี้คุณอย่าทำแบบนี้ไม่มีครับทั้งหมดของการอ้างธรรมบัญญัติขึ้นมาเป็นการอ้างโอเคเพื่อเป็น หลักของการสนับสนุนเป็นเงาสิทธิอำนาจทั้งหมดอยู่ในพันธสัญญาใหม่ซึ่งเปาโลได้สำแดงให้เราเห็นจากตรงนี้อย่างน้อยสองข้อว่าเป็นการใช้อ้างธรรมบัญญัติอย่างถูกต้องอ้างธรรมบัญญัติเพื่อบอกว่าเราต้องไม่ทำตามธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังฉะนั้นพี่น้องที่รัก จงเข้าใจความจริงข้อนี้ สองอย่างที่คุณต้องรู้คือ คนที่ทำตามธรรมบัญญัติรวมทั้งคุณที่ถูกหลอก ให้กลับไปทำตามธรรมบัญญัติคุณถูกสาปแช่งคุณอยู่ใต้คำสาปแช่งคำสาปแช่งลงมาเหนือชีวิตของคุณ ครับ ไม่ได้มาจากพระเจ้าคำสอนนี้มาจากมาร <laughs> ข้อสองครับ ในสายตาของพระเจ้าไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมในการทำตามธรรมบัญญัติรวมทั้งเชื่อแล้วไปทำตามธรรมบัญญัติเพราะบางคนบอกถ้าเราเชื่อแล้วเราไปทำตามธรรมบัญญัติเราจะชอบธรรมไร้สาระพระคัมภีร์ไม่เคยพูดคนชอบธรรมดำเนินชีวิตโดยความเชื่อและธรรมบัญญัติไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ความเชื่อครับ ธรรมบัญญัติใช้ความประพฤติฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถามว่าจริงๆแล้วตรงนี้ผู้เขียนอ้างขึ้นมาเพื่ออะไร อ้างขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วพี่น้องที่รักเราก็เหมือน อับราฮัมไง อับราฮัมก็เป็นคนชอบธรรมในความเชื่อไม่จำเป็นต้องทำตามธรรมบัญญัติอย่างที่ผมบอกมีบางคนที่โปรยิวมาก ขึ้นมาพูดแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยบอกว่าคุณจะไม่มีทางเข้าใจพระคุณถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่เข้าใจธรรมบัญญัติไร้สาระ โอเค อับราฮัมอิสอัคยาโคบไม่มีธรรมบัญญัติคุณคิดว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องพระคุณเหรอแล้วเขาไม่จำเป็นด้วย ฉะนั้นพี่น้องที่รักเราเช่นเดียวกันเมื่อเราเป็นลูกของอับราฮัมโดยความเชื่อเราไม่กลับไปทำตามธรรมบัญญัติธรรมบัญญัติไม่ได้สิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้เชื่อครับธรรมบัญญัติโอเค ไม่มีสิทธิอำนาจที่จะสั่งให้เราทำอะไรหรือไม่ทำถ้าใครกลับไปทำตามธรรมบัญญัติคนนั้นถูกสาปแช่งคนนั้นล่วงประเวณีแล้วเล่นชู้พี่น้องไปดูในเมนแรก พี่น้องจะเห็นเลยว่าธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้า ได้ถูกบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งก็คือการบิดเบือนให้ทำบาปมาจากมารครับแล้วใครก็ตามที่เป็นคริสเตียนแล้วกลับไปทำตามธรรมบัญญัตินอกเหนือจากสิ่งที่สอนในวันนี้คือกลับไปรับคำสาปแช่งโอเคซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่คนชอบธรรมเพราะว่าคนชอบธรรมดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อพี่น้องเข้าใจไหมครับ สิ่งที่โอเคเราจำเป็นต้องรู้คือไปดูรวมทั้งพี่น้องไปดูให้เข้าใจ โอเคคลิปที่อยู่ในเมนแรกที่เขียนว่า อ่าเปิดไดอารี่ของมันดูว่ามันได้บิดเบือนธรรมบัญญัติเหมือนกับที่มันบิดเบือนอย่างอื่นที่เป็นของพระเจ้า เพื่อทำให้คริสเตียนนะกินเบ็ดมันโอเคโดนแหกตาและจริงๆแล้วการกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆคือการกลับไปล่วงประเวณีและเล่นชู้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราฟื้นขึ้นมาเมื่อเราตายถูกฝังเป็นขึ้นมากับพระเยซูคริสต์เราฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ ตามธรรมเนียมยิวครับคนที่ใหญ่ที่สุดในครอบครัวที่บอกว่าอะไรทำได้ไม่ได้ คือสามี พระเยซูเป็นสามีฝ่ายวิญญาณของพวกเราพระองค์เป็นผู้เดียวที่บอกว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ถ้าเรากลับไปปรึกษาธรรมบัญญัติว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้เราก็กำลังกลับไปที่ชูครับ พี่น้องเข้าใจไหมคือธรรมบัญญัตินั้นพระคัมภีร์ให้ภาพว่าเคยเป็นสามีฝ่ายวิญญาณแต่ว่าเราได้ตายแล้วแยกธรรมบัญญัติไม่มีอำนาจเหนือเราเราฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้เช่นเดียวกันกับที่อับราฮัมเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมีธรรมบัญญัติเราก็เช่นกันครับเพราะอะไรเพราะปัจจุบันนี้โอเคตามกฎ โอเคข้อสามก็คือวันที่เราเชื่อในพันธสัญญาใหม่เรามีธรรมบัญญัติอยู่ในวิญญาณของเราครับ โอเคฉะนั้นธรรมบัญญัติซึ่งเป็นแค่บทเฉพาะกาล โอเคข้อสี่วันที่เริ่มพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาเดิมยกเลิกก็คือหมดบทบาทเพราะว่าไม่ได้มีความสำคัญตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นแค่บทเฉพาะกาล โอเครอพงพันธุ์มาพงพันธุ์ก็คือพระเยซูคริสต์และทุกคนที่บัพติศมาเข้าไปในพระองค์เมื่อใครก็ตามเป็นพงพันธุ์ธรรมบัญญัติก็ไม่มีสิทธิอำนาจเหนือคนนั้นนั่นคือพวกเราฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจเรื่องเรื่องนี้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อโอเคจงดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระคุณของพระเจ้าอย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติให้รู้ว่าการกลับไปทำตามสิ่งที่ธรรมบัญญัติพูดสอนทำหรือไม่ทำการกลับไปอยู่ใต้สิทธิอำนาจของธรรมบัญญัติคือการกลับไปใต้ คำสาปแช่งและนั่นเป็นอุบายของมารที่มารกำลังหลอกคริสเตียนคริสเตียนต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วออกมาอย่าง ฉับพลันทันด่วนแล้วออกมาอย่างถาวรเพื่ออะไรครับเพื่อคุณจะดำเนินชีวิตโดยความเชื่อเชื่อในพระคุณของพระเจ้าให้ผมได้พูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุม ซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปีนะครับจะถึงปีสองพันยี่สิบแปดซึ่งมีความสำคัญก็คือจะครบรอบเคโปรเตสแตนต์ครบรอบสองร้อยปี ซึ่งแปลว่าเราตั้งใจว่าโอเคเราจะรักประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกคือมีผู้เชื่อหนึ่งล้าน ฟังนะครับเมื่อผมพูดคำว่าผู้เชื่อผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์ ผมหมายถึงคนที่เชื่อข่าวประเสริฐแท้ ซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าโอเคมาบังเกิดในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้น ใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์คนเหล่านั้นรอดเรียบร้อยบาปทั้งหมดได้รับการยกพระเจ้าไม่จดจำความบาปเพราะพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจ ยกความบาปทั้งหมด สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือเชื่อและอยู่ในความเชื่อครับฉะนั้นจงมั่นคงในความเชื่อและมั่นคงในความรอด หนึ่งที่สองก็คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งหมื่นหนึ่งที่สามคือมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อย โอเคเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านฉะนั้นถ้าพี่น้องเชื่อข่าวประเสริฐที่ถูกต้องคุณเป็นหนึ่งในห้าแสนนั้น แต่ให้ผมบอกเราถ้าเราจะตั้งใจกลับใจแล้วเราจะเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัม แล้วรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รับพระพรจากพันธสัญญาอับราฮัมแล้วเราเป็นลูกของความเชื่อเช่นเดียวกันกับที่อับราฮัมไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติเราก็เหมือนกันโอเค lawless lawless ในแง่ของการไม่มีธรรมบัญญัติแต่เรามีธรรมบัญญัติที่หมายถึงบัญญัติธรรมบัญญัติแท้ที่เขียนโดยพระวิญญาณที่อยู่ในวิญญาณของเรา กฎนี้ต่างหากที่เราต้องเชื่อฟังและทำตามซึ่งเป็นกฎของชีวิตที่เกิดผลเป็นกฎของพยานแห่งชีวิต ให้ผมได้พูดว่าเอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามาดูทางขวาหนึ่งที่สี่โอเคขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมขอบัตรหนึ่ง โอเคบางคนบอกมากกว่านั้นได้ไหมได้ครับโอเคโอนมาครับขอพระเจ้าใส่ศูนย์กลับไปที่คุณร้อยเท่าพันทวีแล้วทำให้คุณเกิดผล พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์สอนว่าให้ผู้ที่รับคำสอนแบ่ง สิ่งที่ดีให้กับผู้ที่สอนตนถ้าคุณรับสิ่งที่ผมสอนแน่นอนนะผมเป็นมนุษย์ผมยังต้องกินต้อง ต้องต้องใช้โอเคพี่น้องจะมีส่วนสนับสนุนโอนเข้ามาแล้วก็อธิษฐานเผื่อผมอย่างน้อยหนึ่งนาทีโดยเฉพาะให้ผมได้รับการดลใจในระดับเท่ากันหรือมากกว่าผู้เขียนพระคัมภีร์เพราะว่า เวลาที่เราตีความผู้เขียนพันธสัญญาเดิมเนี่ยบางทีเขาไม่เข้าใจแต่เราจะเป็นต้องเข้าใจเพื่อจะสอนอย่างถูกต้อง แล้วก็อธิษฐานเผื่อผมแล้วก็หกโมงสี่สิบห้าเนี่ยโอเค จะมีการเผยแพร่คำสอนแบบนี้รวมทั้ง เพลงนมัสการที่แต่งโดยพื้นฐานพันธสัญญาใหม่ ส่วนบางวันอย่างเช่นวันนี้ผมเริ่มอลองส่งแบบแนวตั้งนั่นนั่นมันนอกรอบแต่หนึ่งทุ่มพี่น้องมารอดูทั้งทั้ง Facebook ทั้ง YouTube โอเคกลับมาติดที่พระคำของพระเจ้าแล้วดูว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์โอเค เห็นใครเขียนอะไรก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เอาไปแชร์ตามกลุ่ม แชร์ให้กับคนที่คุณดูแลเปิดในครอบครัวเปิดในคริสตจักร เอาให้ศิษยาภิบาลอาจารย์ของคนดูโอเคเพื่อในที่สุดเราจะออกมาจากคำหลอกลวงของมาร คริสเตียน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเชื่อในพันธสัญญาผสม เพราะว่าโดนหลอกครับโดนแหกตาให้เชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้เรากลับไปทำตามธรรมบัญญัติซึ่งไม่จริงเลยไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมในการทำตามธรรมบัญญัติทั้งก่อนและ หลังจากที่เชื่อแล้วแต่คุณต้องดำเนินอยู่ในความเชื่ออยู่ในพันธสัญญาใหม่อย่าผสมพันธสัญญา ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งโอเคเอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามารับมหาสนิทนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกัน จำไว้นะอย่าทำอะไรตามธรรมเนียมของคริสตจักรคุณทำตามที่พระคัมภีร์พูด พระเยซูบอกเองว่าให้ทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์พระองค์คงไม่ต้องการให้เราระลึกถึงพระองค์แค่เดือนละครั้งหรอก โอเค ทำทุกคนในบ้านทำครับทำในครอบครัวของคุณเปิดดูด้วยกัน เรียนพระคัมภีร์แล้วรับมหาสนิทโอเคพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดี พระโลหิตเนี่ยโอเคไถ่เรา ให้ผมบอกเลยอะไรก็ตามที่มารได้ทำโดยผ่านบาปพระเยซูได้จัดการ กลับไปทั้งหมด โดยเฉพาะสิ่งที่ผมเน้น เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์จำไว้ข้อแรกอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่คือ บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกพระเจ้าไม่จดจำจงมั่นคงในเรื่องนี้ดำเนินอยู่ด้วยความเชื่อโอเคทุกวันมาฟังลองดูสักสิบวัน เปิดดูด้วยกันที่สำคัญเขียนลงไปในช่อง Facebook เขียนไปใน YouTube ว่าคุณตั้งใจจะตอบสนองพระคัมภีร์ตอนนี้ยังไงแต่วันนี้ผมย้ำกับคุณอยู่ในพันธสัญญาใหม่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อเช่นเดียวกันกับที่อับราฮัมไม่จำเป็นต้องมีธรรมบัญญัติคุณไม่จำเป็นเพราะธรรมบัญญัติที่แท้จริง ธรรมบัญญัติของพันธสัญญาใหม่กฎของพระญาณแห่งชีวิตได้ถูกเขียนในวิญญาณของเราแล้วจงมั่นคงในความเชื่อโอเค มั่นใจในความรอดมั่นคงในความเชื่อดำเนินอยู่ในความเชื่อต่อไปพรุ่งนี้เจอกันใหม่เอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมขอพระพรสองเท่าพระคุณสองเท่าการหายโรคการทะลุทะลวงมาถึงชีวิตของคุณผมป่าวประกาศสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน